สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับวันนี้ตามคลิปข้างต้นนะครับรถสตาร์ตติดยากมากเลยนะแล้วพอสตาร์ตติดเนะี่ยต้องเร่งค่อยๆเร่งนะค่คอยๆเร่งขึ้นไปนะแล้วก็เครื่องเดินไม่ค่อยจะดีเลยนะรถที่เป็นแบบของวันนี้คือ t ต y o t a r e v o นะครับ2.7 VvTI นะครับ หน้าตามันจะไม่เหมือนกับ Bico เลยเห็นไหมฮะแต่เป็นเครื่อง2007เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมองเห็นแล้วมันจะเริ่มเอ๊ะทำไมมันมีสุวนนอยอยู่บนฝาครอบวาวนะฮะตัวนี้เป็นตัวของ 2TR เว e r ์ชันที่2นะครับเป็นเวอร์ชันที่2เขาจะย้ายตัวสุวินอยวีเทคที่อยู่ข้างฝาสูบขึ้นไปอยู่บนฝาครอบวาวแล้วนะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวผมก็ทําคลิปอีกตอนหนึ่งดีกว่าเนาะคราวนี้เรามาดูว่าอาการที่เกิดจากการที่มันสตาร์ติดยากนะครับแล้วพอสตาร์ติดเนี่ยมันเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ค่อยจะขึ้นเลยเร่งเหมือนไม่ครบสุกนะครับอาการของรถที่ใช้เชื้อเพลิง ngv ตัวนี้เป็น ngv นะครับเป็น ngv นะครับรถเมื่อใช้ไปเนี่ย ถ้าเป็นเชื้อเพลิงเอ็นจเนี่ยรถจะเดินนิ่งเดินนิ่งแล้วก็มีอัตราลเร่งที่รวดเร็วทันใจนะแต่พอเราสวิปมาเป็นสวิปกลับมาเป็นเชื้อเพลิงน้ำมันนะมันก็จะมีการเร่งที่ไม่ดีเลยนะแล้วก็เดินเบาที่ย่ำแย่ครับนะแต่ถ้าสตาร์ท ตอนเช้าด้วยตัวเองนะด้วยน้ํามันนะโดยโปรติมันต้องสตาร์ทด้วยน้ํามันอยู่แล้วครับมันจะทําการสตาร์ทที่ยากมากนะจนถึงขั้นสตาร์ทสามถึงสี่ทีนะตอนที่ผมทดสอบเนี่ยกลัวว่าไดสตาร์ทเนี่ยมันจะเจ๊งไปก่อนนะคือไดสตาร์ทมันทางานหนะักไดสตาร์ทมันต้องทํางานครั้งเดียวนะครับถ้ามันเกิดสตาร์ทหลายๆครั้งเนี่ยมันจะเกิดความร้อน ขึ้นไปที่ตัวไดสตาร์นะครับแล้วก็ทำความเสียหายให้กับส่วนต่างๆนะครับะฉะนั้นเวลาสตาร์ทเนี่ยพยายามอย่าสตาร์ทเกิน3ครั้งนะพอครั้งที่3เราต้องหยุดหยุดการสตาร์ทแล้วนะ,ะเพราะว่าถ้าเราสตาร์ทเรื่อยๆเนี่ยตัวไดสตาร์เนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนสะสมที่อยู่ข้างในของตัวมอเตอร์มันจะทำความเสียหายให้ได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้เครื่องคอนเสิลเข้าไปดูนะครับปรากฏว่าค่าที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเป็นเป็นเีนนะก็เป็นลีนเนี่ยคือเราบง่งบอกได้อย่างหลายอย่างนะครับทไมผมต้องใช้เครื่องคอนเสลเพราะว่าเวลาเราดูในเครื่องคอนเสลเนี่ยเราจะวิเคราะห์ง,ง่ายๆเลยนะครับรถคันนี้เขาเปลี่ยนปัมติ๊กมาแล้วนะครับเปลี่ยนปัมติ๊กมานะแล้วก็อาการก่อนเปลี่ยนบัมติ๊กเนี่ยสตาร์ติด ก็ยากอยู่แล้วนะแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะก่อนที่เขาเปลี่ยนปอมติกมาคือสตาร์ทไม่ติดครับนะแต่หลังจากที่เขาเปลี่ยนปอมติกมาก็ต้องสตาร์ทประมาณ 3- 4ถึงครั้งนะเ,เครื่องยนต์ถึงจะติดและติดแบบเดินเหมือนไม่ครบสูบนะเร่งเร่งมันก็เหมือนไม่ครบสูบเหมือนกันนะครับพอ,อรถนำรถเข้ามาเช็คนะครับ ผมก็ประเมินสถานการณ์แล้วนะครับว่ามันเกิดจากการที่น้ํามันเชื้อเพลิงเนี่ยมันลงไปดีห้องเผาไหม้เนี่ยน้อยนะครับเพราะว่าเราเวลาเราดูกราฟข้างในของเครื่องคอนเซิร์เนี่ยเราจะมองออกเลยนะครับว่ารถมันเป็นอะไรนะครับโดยที่เราไม่ต้องสุ่มเดานะครับอีกอย่างหนึ่งอาการก็จะแคบลงมาอีกนะเพราะว่าคน เจ้าของรถหรือว่าคนใช้รถเนี่ยเขาบอกว่าไปเปลี่ยนปั๊มติก๊กมาแล้วนะครับฉะนั้นอาการนี้มันก็จะแคบลงมานะครับมันก็จะมีได้2อ,อย่างครับไม่ปั๊มติก๊กก็หัวฉีด2อ,อย่างนะครับอาการของคันนี้เป็นที่ปั๊มติก๊กครับก่อนอื่นเลยนะครับปั๊มติก๊กเนี่ยเป็นตัวส่งน้ํามันมานะครับหัวฉีดเป็นตัวจ่ายน้ํามันลงไปที่ห้องเผาไหม มันก็มีแค่นี้นะมีไหมไฟก็น้ํามันไม่น้ํามันก็ไฟสองอย่างมันจะไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาร่วมด้วยมากเท่าไหร่นะในการที่จะสตาร์ทเครื่องอติดยากนะครับผมก็ได้ทําการเทรทดสอบตอนแรกก็คิดว่ามันถ้าเป็นแก๊สรั่วเข้าหามันก็จะสตาร์ทติดยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าแก๊สรั่วเข้าหาในระบบ ของเผาไหม้นะครับเครื่องคอนเซิร์มันก็จะบอกเป็นเป็นลิสต์นะเป็นลิสต์ก็คือรวยรนะวยคือจ่ายน้ํามันแบบคนรวยนยคือจ่ายทั้งน้ํามันเบนซินทั้งเชื้อเพลิงแก๊สนะครับหรือถ้ามันมีแต่น้ํามันเบนซินนะใช้เชื้อใช้เชื้อเพลิงเบนซินลนะ้วนๆเนี่ยถ้าเกิดหัวฉีดมันเสียนะครับหัวฉีดมันรั่วนะครับมันก็จะขึ้นลิสต์เหมือนกันนะนะก็คือจ่ายแบบ คนรวยก็คือจ่ายแบบเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้ามันขึ้นลีสเออถ้ามันขึ้นลีนทัทีลีนแปลว่า,าบางเพียวอะไรประมาณนี้นะาบางบางนะมันก็มีได้สองอย่างก็คือหัวฉีมันตายนะครับเนื่องจากเวลาเราใช้เ,เชื้อเพลิงที่เป็น NGV รถคันนี้มัน300แสนกลแล้วนะครับ ใช้ใช้งานเยอะมากเลยนะครับหัวฉีดเนี่ยเวลามันเจอความร้อนที่ห้องเผาไหม้เนี่ยเมื่อมันไม่ไม่ได้ทำงานเนี่ยตัวขมเหลหรือว่าตัวน้ำมันเบนซินที่เป็นพวกแก๊สโซฮอเนี่ยเวลาเราทิ้งไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นยางคล้ายๆกับยางปะตอยนะไปอุดตามรูของหัวฉีดนะทำให้หัวฉีดเนี่ยมันเกิดอาการค้าง หรือเกิดอาการตายเพราะว่ามันไม่ไม่ไม,ไม่ได้ถูกการทำงานของอหัวฉีดได้ได้เต็มร0 0เอร์ซนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับว่าเวลาเราใช้เชื้อเพลิงที่ไม่ใช้เบนซินเนี่ยมันเกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะว่าหัวฉีดมันไม่ได้ทำงานนะครับเมื่อเราติดเครื่องยนต์แล้วเนี่ยค่าความร้อนของห้องเครื่องเนี่ย มันแผ่ไปที่หัวฉีดนะครับทำให้หัวฉีดเนี่ยเกิดอาการค้างเพราะว่ามันมีน้ํามันที่เป็นแก๊สโซฮอนะครับพอพอพอน้ํามันเนี่ยเกิดการแห้งเนี่ยมันจะเกาะตามผนังของตัวสลีนอยหัวฉีดทําให้หัวฉีดเกิดการค้างเกิดการไม่ทํางานนะครับนี่คือสาเหตุหลักของมันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ ชีบมันตายนะมันตายแล้วมันค้างนะครับเมื่อปล่อยให้มันค้างน,น,นานๆเนี่ยตัวของขนลวดที่อยู่ข้างในหัวชีดเนี่ยมันเกิดเจอเกิดการชอดรอบกันนะครับผมทําการล้างแล้วก็ไม่ประสบความสําเร็จนะครับเพราะว่าหัวชีดมันมันค้างนะครับฉะนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนหัวชีดไปนะครับกเ็เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถสตาร์ติดยากนะครับเร่งไม่ขึ้นนะก็ลองดูนะครับตามขั้นตอนหรือวิธีนะครับ ว่าวิธีการซ่อมเป็นแบบไหนหรือวิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับขอบุณนะครับในการติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามนะกด subscribe เนี่ยแหละครับหรือว่าออกความคิดเห็นนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคลิปคงมีประโยชน์ไม่มากก็น,น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ กาบสวัสดีครับผม